นายกำพล ตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา พร้อมด้วยสัตวแพทย์หญิงสุนิตา วิงวอน สัตวแพทย์กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นายสัตวแพทย์เผด็จ สิริดำรง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์เนินพลับหวาน และสัตวแพทย์ประจำสวนนงนุช โดยมาดูอาการของพังฟ้าใส ลูกช้างป่าเพศเมียอายุ 3 เดือนที่บาดเจ็บจากการถูกบ่วงรัดและถูกยิง ซึ่งภายหลังจากการผ่าตัดเอากระสุนพังฟ้าใสออกแล้ว รวมถึงขาที่ได้เสริมลูกบอลเพื่อการลงน้ำหนัก พบว่าเริ่มมีอาการดีขึ้น แต่ยังคงมีอาการเจ็บจากบาดแผลที่ได้รับการผ่าตัดอยู่ โดยจะต้องให้น้ำเกลืออยู่ตลอดเวลา สัตวแพทย์หญิงสุนิตา วิงวอน สัตวแพทย์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวว่า ในวันนี้เดินทางมาดูอาการของพังฟ้าใส โดยทำการล้างแผลบริเวณตรงจุดที่กระสุนนั้นยิง พบว่าแผลนั้นเริ่มแห้ง แผลเริ่มดีขึ้น ส่วนขาที่ตัดนั้นก็ได้ทำความสะอาดแผล พร้อมกับเสริมลูกบอลในการลงน้ำหนักเท้า ได้ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด โดยเมื่อคืนทราบว่าช้างฟ้าใสนั้นไม่ได้ร้องเจ็บปวดจากบาดแผลเหมือนคืนก่อน เริ่มมีอาการแข็งแรง แต่ยังต้องให้น้ำเกลือ ยาปฏิชีวนะ ยาลดปวด ยาบำรุง และยังต้องเฝ้าเวรอย่างใกล้ชิด รวมถึงต้องคอยตรวจวัดค่าไตตลอดเวลา